ทุกคนสไปเดอร์แมนแล้วก็ไอตัวดำๆฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่กูจะมาบินโดรนจากความเดิมคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราบินโดรนแล้วก็เจอเจ้าวีนอมนะคะ หรือปรสิตจากนอกโลกนะ วันนี้เราก็เลยจะมาดูว่าตรงตึกนี้นะคะ มันจะทำอะไรหรือมันจะเป็นอันตรายต่อมวลมนุษยชนหรือเปล่านะคะโอเคเดี๋ยวเรามาบินโดรนกันแต่ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งช่องใหม่พี่กูด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้ากดแล้ว เสียงอะไรวะ ไปดูกันเลยเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้พี่กูบินโดรนนะคะ แล้วเราก็เจอไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นหน้ากากของอะไรอะสีแดงๆแล้วก็ตาขาวๆอะทุกคน ตรงต้นไม้อะทุกคนเห็นไหม นี่มัน นี่มันหน้ากากของไม่ใช่วีนอมนี่ นี่มันเป็นหน้ากากของสไปเดอร์แมนหรือว่าไอแมงมุม เฮ้ยแล้วหน้ากากสไปเดอร์แมนไอแมงมุมมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงตอนแรกเราจะไปบินโดรนดูตึกนะคะ แต่ว่าในระหว่างที่เราบินโดรนเรื่อยๆเนี่ยเราเจอตรงนี้นะคะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วสไปเดอร์แมนหน้ากากมันมาอยู่ตรงนี้ หรือว่ามันกำลังต่อสู้กับวีนอม หรือวีนอมกินมันเพราะวีนอมเป็นปรสิตมาจะกลืนกินสไปเดอร์แมนก็ได้เฮ้ยไปดูว่ามาดูกันต่อทุกคนเมื่อกี้เราเห็นหน้ากากสไปเดอร์แมนแล้วนะเดี๋ยวเราขับโดรนออกมาก่อนนะ เฮ้ยทุกคนพี่กุ๊กกุ๊กว่ามันต้องใช่แน่เลยอะเฮ้ยมันต้องมีทั้งสไปเดอร์แมนแล้วก็วีนอมแน่เลยไปดูกันต่อ โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะคะพี่กุ๊กกุ๊กบินโดรนมาที่ตึกนะคะ ต่ออึกอนะ ทุกคนเฮ้ยตึกแห่งนี้นะคะที่เขาบอกว่ามันมีวีนอม ทุกคนดูบนตึกสไปเดอร์แมนวิ่งสไปเดอร์แมน run หรือมันวิ่งหนีอะไรสักอย่าง เมื่อกี้สไปเดอร์แมนมีหน้ากากที่มันทิ้งแสดงว่าสไปเดอร์แมนตัวสีแดงโดน attack หรือว่าโดนทำร้ายแต่สไปเดอร์แมนตัวนี้กำลังวิ่งหนีอะไรสักอย่างมาดูกันต่อ ทุกคนตอนนี้สไปเดอร์แมนวิ่งหนีอะไรบนตึกอะทุกคน มันอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดที่มันแบบน่ากลัวน่ากลัวก็ได้นะคะทุกคนดูลองดูบนตึกนะว่ามันมีอะไรที่แบบว่าหลอนๆบ้างอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยก็ไม่มีอะไรนี่แล้วสไปเดอร์แมนวิ่งหนีอะไรอะหรือว่าเราตาฝาดนะก็ไม่น่าจะตาฝาดนะคะเพราะว่าสไปเดอร์แมนเมื่อกี้มันสไปเดอร์แมนนะ อืม ทุกคนเดี๋ยวนะเราลองดูก่อนนะ ใต้นี้มีอะไรไหม ทุกคนตอนนี้ตึก ตึกแห่งนี้นะคะมันกลายเป็นตึกร้างที่แบบทุกคนเขาหนีกันไปแล้วเพราะมันน่ากลัวมากเลยนะโอเค เดี๋ยวนะซูมเข้าไปดู ตรงใบพัด ก็ไม่มีอะไรนะคะไม่ขี้หรือเปล่านึกว่าขี้สไปเดอร์แมนเฮ้ไม่ใช่นะคะเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราบินโดรนเพื่อที่จะตามหา สัตว์ประหลาดจากนอกโลกนะคะแต่เราดันเจอสไปเดอร์แมนซะก่อนนะเดี๋ยวเราก็เลยจะบินโดรนเพื่อตามหาสไปเดอร์แมนเพราะเราไม่รู้ว่าสไปเดอร์แมนน่ะเขาอะหรือว่าสไปเดอร์แมนเขาจะมาต่อสู้กับวีนอมพี่จะจัดการมันโอ้อาจจะเป็นไปได้เพราะสไปเดอร์แมนคือฮีโร่นะคะโอเคมาดูกันต่อ เฮ้ยไอ้แมงมุมอาจจะแบบมาสู้อันนี้เป็นมุมตึกนะคะทุกคนเฮ้ยมันมีการเคลื่อนไหว ทุกคนสไปเดอร์แมนแล้วก็ไอ้ตัวดำๆวีนอม ปรสิตจากนอกโลกมัน บินตามสไปเดอร์แมนทุกคนลองดู เอ้าเขาหายตัวไปไหนอะเมื่อกี้มันอย่างรวดเร็วมากเลยอะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้สิ่งที่เราเจอมันคือสไปเดอร์แมน vs วีนอมมันกำลังวิ่งหนีกันโอเคเดี๋ยวตอนนี้ตึกบนที่สูงๆนะคะทุกคน เอาละเราต้องเจออะไรสักอย่างแน่นอนพี่คุณมีลางสังหรณ์ว่าตอนนี้นะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะมันไม่ใช่สไปเดอร์แมนหรือวีนอมนะมันคือการต่อสู้แล้วก็ทำร้ายข้าวของนั่นเองนะคะ เฮ้ยมีรถผ่านว้าสไปเดอร์แมนกับวีนอมวิ่งผ่านกันมันกำลังแข่งวิ่งกันแบบดุเดือดมากเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขับโดรนดูไปหนึ่ง เอ้า เฮ้ย บนข้างบนเฮ้ยจู่ๆมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ทุกคนตอนนี้นะคะมีคนส่งคลิปมาให้พี่กุ๊กกุ๊กนะคะจากในภาพส่งมาจากโดรนนี่เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นภาพอะไรนะคะมีคนส่งภาพยิงเข้ามาจากโดรนนะคะโอเค ทุกคนสไปเดอร์แมนเตะต่อยกับวีนอมโอ้ แล้วมันก็หนีไปแล้วทุกคนสไปเดอร์แมนตีกับวีนอมหรือว่าปรสิตจากนอกโลกทุกคนทุกคนว่าทุกคนว่าใครจะชนะคะถ้าคิดว่าสไปเดอร์แมนชนะให้กดหนึ่งถ้าคิดว่าวีนอมชนะให้กดสองอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์นะโอเคแสดงว่าสองตัวนี้มีจริง